ก็สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเช่นเดิมกับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนหรือวัดฐานทหาร จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้พระมาถึงแล้วผมก็ได้แกะออกลุ้นละ จองไป ห้าลุ้น ตั้งแต่เดือนกันยานะครับ พระเพิ่งมา มกรานะครับผม ก็นานโข เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไรบ้างนะครับ เป็นรุ่น รุ่นรวยรับทรัพย์นะครับ รวยรับทรัพย์ นี่นะครับ เป็นเนื้อ รู้สึกจะเป็นทองทิพย์นะครับ ลงยาจีวรพื้นเขียวขอบแดงนะครับ นี่ครับผม ข้างบนน้ำเงินครับ รหัสของเหรียญก็ หกจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ต้องเข้าไปดูในรายการจองอีกทีนะครับ มาดูรุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สองนี่เราไม่แน่ใจว่าเขาปั๊มติดเบอร์มาสองเบอร์นะครับ ผมก็น่าว่าจะเป็นเนื้ออัปปากาปากกานะครับผม พื้นม่วงขอบน้ำเงินข้างบนเขียวนะครับ ก็ครับ มาดูรุ่นที่สามนะครับ รุ่นที่สามก็ทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ ก็หลวงพ่อน่าจะเป็นองค์เต็มองค์ก็เป็นก็ไหลเงินนะครับ ขอบขอบแดง ข้างบนสีเขียวนะครับ ข้างบนก็สวยงามนะครับ สวยงามอีกแบบนี่ครับ แต่ไม่ได้ส่องเข้าไปดูโค้ดนะครับนะครับ ดูรุ่นที่สี่นะครับ รุ่นที่สี่ สี่ รุ่นที่สี่นี่เป็นเนื้อ รุ่นนี้เป็นเนื้อ นวะนะครับ นวะ ก็ เนื้อนวะขอบขาว หลวงพ่อ กระไหลทองนะครับ องค์หลวงพ่อเป็น เต็มองค์นะครับ ทองคำ <laughs> ทองคำคนจนครับ น่าจะเป็น ทองเหลืองหรือทองฝาบาทนี่ครับ องค์หลวงพ่อนะครับผม ก็อยากให้เป็นทองคำเนาะ <laughs> สวยงามอยาก นี่นะครับ ผมว่าเป็นนวะนะ ผมไม่ดูรายการ อีกเหรียญนึงเป็น ทองฝาบาทเหมือนกันครับ อ๋อ ทองฝาบาทลุ้น ลุ้นได้สองลุ้นเลยครับ รุ่นนี้ นะครับ ได้สองเหรียญ ทองฝาบาท ก็จะประมาณนี้นะครับผม ให้ดู ก็ สนใจก็หาเก็บกันนะครับผม ก็ไม่แพงนะครับผม จองมาก็ เหรียญนึงก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ก็นาน ตอนนี้ก็ เข้าไปดูในเพจได้นะครับ เยอะ ราคาไม่แพงครับ เก็บได้ก็เก็บ ก็อย่าไปเก็บเยอะนะครับ เก็บพอเรา มีงบเก็บเท่า ผมก็เก็บแค่ นิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็รอดูรีวิว รุ่นอื่นต่อไปนะครับผม ก็มาเรื่อยๆครับ จองอย่างละ ห้าเหรียญหกเหรียญสิบเหรียญบ้างครับ ไม่ได้จองเยอะครับ จองเยอะไม่ไหวครับ เพราะว่าเราไม่ได้ เอามาเป็นเอามา ขายหรือมาปล่อยนะครับผม ผมจองมาเพื่อเก็บนะครับ เก็บไว้นะครับ ก็ศรัทธาถึงเก็บมาเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจออีกหนึ่งรุ่นต่อไปนะครับผม สวัสดีขอบคุณทุกท่านที่ครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ